เรื่องย่อละคร แม่เลี้ยง มิรินถูกเฉดหัวออกจากบ้าน หลังเธอทะเลาะกับพลอยแสงชุดใหญ่ เธอตีตัวออกห่างจากพลอยแสงและทุกคนในบ้าน ด้วยการลาออกจากคามิเลีย ย้ายไปอยู่คอนโด และตั้งแต่นี้เป็นต้นไป มิรินก็ประกาศสงครามกับดาว แบบตาต่อตา ฟันต่อฟันทันที จะไม่มีการยอมอ่อนข้อ หรือเสียสละอะไรอีกต่อไป ด้านดาวเองก็เริ่มติดภริษมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ไม่มีมิรินแล้ว ส่วนมิรินเองก็เอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อภูวิน เธอย้ายเข้าไปอยู่ที่เดียวกับภูวิน เพื่อจะสืบหาความจริงบางอย่าง และกระชากหน้ากากภูวินกับดาว ปานาลีแสดงความเป็นเจ้าของภูวิน ด้วยการไปฉีกหน้าพลอยแสง กลางงานวันเกิดของพลอยแสง แต่โชคมักไม่เข้าข้างปานาลีเสมอ ปานาลีจะทำยังไงต่อไป เพื่อเอาชนะพลอยแสง โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ